โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงมีคนทักแชทมา ใจเย็น โอเค มา พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
มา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  ผมในโกบินเลยฮะ
สาม
บิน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 
สอง อะไรเนี่ยใครทัก แป๊บนึง
สวัสดีที่อยู่กันนะทั้ง 11 ล้าน user นะฮะ
<laughs> ร้านยัง
วันนี้ ซึ้งน้ำใจเลยนะฮะทั้ง 11 ล้าน user อีกครั้งนะ
นะตกลงเอายังครับ พร้อมยังเนี่ย
ไม่พร้อม
อ้าวเดี๋ยวดิ
ไม่กี่
จะคืนความสุขให้เราไม่ใช่เหรอ
ใช่ต้องคืนความสุขให้ประชาชน
<laughs> ให้ user เอาเลยสามปิดทีวีแล้วทุกคนก็นอนหลับกันหมดแล้วนะครับ
ฮะ เปล่า
โอเค
คืนความสุขให้คนฟัง
เอายัง เอายังเนี่ย
เดี๋ยวปิดเสียงไมค์ดีกว่า
โอเค โอเคนะเขาส่งสัญญาณแล้วนะครับเปิดเลย
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่พ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมา ต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหม
แม่งหลุด
เป็นเลย
ปินเลยเหรอ
โอเคไม่ว่ากัน
คือว่าไอการแจ้งเตือนดีเจแม่งขึ้นมาแล้วเมาส์มันไปโดน บินเลย โอ้ยผมนี่หมดกัน อ๋อ
ทุกคนได้ยังได้ยัง